สามหนุ่มเลยหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับจริงๆคือพวกเราสามคนชอบข้าวมันไก่มากๆกันอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะแบบชอบกันมีลักษณะเฉพาะอย่างที่ไหนที่ชอบกินไก่ทอดไก่แซ่บมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนพี่เวฟชอบกินไก่ต้มครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ท็อปแท็บชอบกินไก่ทอดครับ
ใช่ครับ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นสามเอกลักษณ์ของพวกเราทั้งสามคนครับผม
ใช่ครับ
อย่างพี่เวฟ
คิดนานไหมคะกว่า คิดนานไหมคะกว่าจะมารวมตัวกันทำข้าวมันไก่สามพี่น้อง
โอ้ยจริงๆไม่นานนะครับพี่เวฟใช่ไหมครับท็อปแท็บจริงๆเราพอคุยกันปุ๊บพอ
ครับ
spark ปุ๊บจัดเลยครับลุยเลยครับใช่ครับ
ใช่แต่ว่าช่วงที่เราก่อนที่จะเปิดร้านนะครับเราใช้เวลาเกือบเกือบ3 เดือนกว่าๆ
อ่าครับผมไปนานตรงนั้นซะมากกว่า
ใช่เพราะว่าเราต้องทดลองสูตรด้วยครับคือเรื่องที่ช้าตรงสูตรเนี่ยฮะใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
สูตรนี้พี่เวฟเป็นคนคิดเองเลยไหมคะ
มีเชฟนะครับแล้วก็ผมก็จะทำงานกับเชฟสักส่วนใหญ่ครับใช่ครับ
อย่างพี่เวฟนี่เชี่ยวชาญเรื่องการทำธุรกิจอาหารอยู่แล้วสองหนุ่มเป็นไงคะแบบต้อง
ครับ
คือจริงๆต้องพูดจริงๆว่ามีพี่เวฟอยู่เราสองคนอุ่นใจกันมากจริงๆครับ
มาเป็น
สบายใจมากๆเลยครับผม
ใช่แต่ว่าคือพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าความรับผิดชอบคนละแบบ
หน้าที่ของ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่อย่างท็อปแท็บเนี่ยเขาก็ทำร้านอาหารเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะรู้เรื่องระบบของ
ครับ
ใช่
ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมก็จะช่วยดูทางแบบโซเชียลมีเดียต่างๆ
ใช่ครับแล้วก็ระบบต่างๆครับผมส่วนของคริสเนี่ยก็ด้วยความที่เรามีโอกาสได้ไปออกงานบ่อยเราก็จะรู้วิธีการจัดงานหรือว่าการ
ใช่
PR การโปรโมตต่างๆอะไรเงี้ยนะครับส่วนพี่เวฟเนี่ยเขาทำธุรกิจอาหารตรงโดยตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ถึงสูตรรู้ถึงความพิถีพิถันถึงวิธีการต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยพอพวกเราสามคนรวมตัวกันมันลงตัวกันพอดีเลยครับ
ครับ
ลงทุนไปเยอะไหมฮะคิด
อะไรนะครับ
ลงทุนไปเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะครับ
ครับ เล็กๆครับเล็กๆใช่
ครับ น่าหนักน่าจะคนนี้ครับครับผมครับ
คือที่เราลงทุนสักส่วนใหญ่คือเวลาครับสักส่วนใหญ่ครับที่เราลงทุนไปเพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงโควิดพอดีแต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดที่จะแบบพยายามหาสูตรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
ใช่ครับ ใช่ จริงๆต้องบอกว่าร้านข้าวมันไก่สามพี่น้องของเราเราเริ่มในสเกลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับกลางๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆขยับขยายกันไปทีละนิดครับ
ครับ ใช่ ครับ
เปิดร้านไปสักพักแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็ช่วงแรกเป็นช่วง soft อะไรนะพี่เวฟ
เขานิ่ง
soft opening ครับ
soft opening
ครับผม
ใช่
ครับผมก็เราอยากรู้ก่อนว่า
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกไปก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยเดี๋ยวแฟนๆจะมาแล้วตัวเลขมันจะไม่นิ่งครับ
อ่า
ใช่เราก็เลยอยากลอง
ใช่
test run ก่อน test ระบบดูว่าคนมากินจริงๆเนี่ยเขาให้การตอบรับยังไงมีรสชาติยังไงถูกปากไหมต้องปรับอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่ คือเราคุยกันอยู่แล้วว่าช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือน organic marketing ครับคือเราไม่อยากไปแบบอะไรมากมายคืออย่างเช่นน้องๆสองคนช่วงแรกก็ไม่ค่อยโพสต์แบบเรื่องเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ร้านข้าวมันไก่ด้วยเพราะว่าเราอยากให้ฟังจากลูกค้าจริงๆว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ให้ปากต่อปากเพราะผมว่านี่คือเป็นอะไรที่แบบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นฐานที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับธุรกิจ
ใช่ครับ
คอมเมนต์จากลูกค้ามายังไงบ้างฮะ
ใช่ คือที่ผมชื่นใจมากๆเลยก็คือว่าลูกค้าขอซื้อแฟรนไชส์นะครับ
อืม
อันนี้คือมีหลายท่านด้วยนะครับที่แบบอร่อยมากๆแล้วก็เข้ามากินทุกวันเลยมีท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่มากินทุกวันแล้วก็ชอบมากๆขออนุญาตแบบซื้อแฟรนไชส์ให้กับลูกหลานทำด้วยซึ่งผมก็บอกว่ายังไม่พร้อมแต่ว่าคือดีใจมากๆคือหายเหนื่อยเลยครับ
อืม ครับ ครับผม
ใช่ครับ
อันจริงเรามีแนวคิดไหมฮะในการเปิดขายแฟรนไชส์
ครับใช่คือเราวางแผนอยู่แล้วครับเพราะรู้สึกว่าคือของดีๆเราก็อยากจะแบ่งปันไปแล้วก็เราก็อยากจะทำให้มันดีครับเพราะว่าคือหนึ่งคือข้าวมันไก่สามพี่น้องเนี่ยอย่างที่บอกเรามี
ใช่ครับ
3 แบบ 3 สไตล์เนาะแล้วก็เรามองว่าคือเป็นข้าวมันไก่รุ่นใหม่อะครับที่เราได้รวบรวมไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่อย่างเดียว เรามีอย่างเช่นยำแซบนะครับมียำด้วย
อ่า
มียำหมูยอยำไส้กรอก
ใช่
หมาล่า
คือ แล้วก็หม่าล่าด้วยใช่ครับรวมถึงซุปด้วยครับแล้วก็มีซุปมะนาวดองของอาม่าคริสด้วยครับ
เต้าหู้ทอดครับผม อาม่าคิดเองครับใช่ครับ
ใช่อร่อยมากๆครับใช่เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเป็นข้าวมันไก่ที่น่าสนใจใช่ครับ
อันนี้สูตรจากทางบ้านมารวมกันเลยเหรอฮะ
ใช่ครับคืออย่างเช่นมะนาวดองอาม่าเนี่ยคือมะนาวดองอา
ยังไง
อันนี้ขอเล่าเลยครับคืออาม่าคริสเนี่ยคือดองมะนาวแล้วก็ขายคนในหมู่บ้านเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ผมเด็กๆเลยคือผมจะเห็นโหลมะนาวดองเนี่ยวางอยู่ข้างบ้านตลอดเลยครับแต่คือผมไม่รู้เลยว่าพี่เวฟอ่ะเขาสนใจหามะนาวดองอยู่ครับผมก็เลยอ่ะงั้นจับคู่เลยให้อาม่ามีอะไรทำด้วยครับก็เลยเป็นสูตรต้นตำรับของอาม่าผมเลยครับใช่ครับ
ม่า ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ฝากข้าวมันไก่กับแฟนๆหน่อยฮะ
ครับพี่เวฟฝากเลยได้ครับยังไงก็อ่ะท็อปแท็บช่วยฝากหน่อย
เอาเลย
ครับผมก็ฝากนะครับข้าวมันไก่สามพี่น้องนะครับพวกเราสามคนตั้งใจทำมากๆเลยครับก็ยังไงใครที่ยังไม่เคยมาทานก็ลองมาทานได้ครับที่เดอะสตรีทรัชดานะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับสัญญาว่าจะตั้งใจทำอย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ครับผม ครับ แล้วก็เปิดทุกวันนะครับผม11 โมงถึงตี 2นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ